ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเห็ดนะครับ นี่เห็ดของเรา นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผาะนะครับ อันนี้เห็ดเผาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ เห็ดนางสาวฟ้า อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันนะครับ นี่ เห็ดมันแล้วก็ฉีกได้เลยนะครับ นี่ ฉีกไว้ได้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ เราตัดโคนออก เห็ดนางฟ้าก็จะฉีกได้นะครับ ฉีกเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้ ตะไคร้สัก2หัวก็พอนะครับ 2 ถึง 3หัว นี่อันนี้เอาออก นี่ ครับเราก็จะตำพริกแกงนะครับ นี่พริกแกงของเราก็จะมีนี่นะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ กระเทียมนะครับ กระเทียม อันนี้จะเป็นพริกแดงนะครับพริกแห้งนิดหน่อย อันนี้พริกสดครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ เกลือ ตำให้ละเอียดนะครับ เนี่ยพริกเราตำหยาบๆแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่หอมแดงลงไปนะครับนี่ ใส่หอมแดงลงไปเลย แล้วก็ตำให้ละเอียดครับ นี่ พริกแกง ใส่ลงไปเลย สากสากสาก นี่ก็จะเป็นน้ำล้างครกนะครับ นี่ผงพิเศษนะครับใส่ลงไป นี่เป็นกระปุกเลยนี่ นี่ ปลาร้านะครับ 2 ช้อนนะครับ นี่เห็ดใส่ลงไปนะครับ เห็ดแช่แข็ง นี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะนะครับ นี่ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ นี่ความเปรี้ยวของเราก็จะมีนี่ใบกระเจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นใบชะมวงนะครับ นี่ใบชะมวง อย่างละกำนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่กำใหญ่ๆใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ ใส่ไปเลย เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ นี่ แกงของเราก็จะเปรี้ยวๆนัวๆนะครับ นี่หม้อแกงเดือดแล้วนะครับ มันแบบสุกรสชาติดีแล้วนะครับ ใส่กระเจี๊ยบลงไป วันนี้มีกระเจี๊ยบอันเดียวนะครับ นี่ใส่เพิ่มรสชาติไป อันนี้เราจะเติมเพิ่มความหอมนิดหน่อยนะครับ อีกน้ำปลานิดหน่อย เพิ่มรสชาตินะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้ากับเห็ดขอนนะครับ เห็ดมัน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าคลุกเคล้า นี่ ก็ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ รอให้เห็ดอันนี้สุกนะครับ นี่เสียงก็ดังปุ๊บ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 เลยนะครับ นี่ เดือดระอุ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ใบแมงลัก นี่เก็บมาจากหลังบ้านเลยนะครับ นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ หอมห่วยๆนะครับนี่ ตักใส่ถ้วยกัน ตักใส่ถ้วย เห็ดสี่สหายนะครับวันนี้ อร่อยน่าทาน อันนี้เห็ดเผาะดูเห็ดเผาะใส่ข้างบน น่ากินมากเลยนะครับ นี่ ร้อนๆ นี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ด ตักใส่ เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดไข่ลูกใหญ่ๆ นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมัน น้ำ มา ชิม ชิม ควันอุยๆ เลยนะครับนี่ เป่าก่อนนะครับ ร้อนๆ เลย อร่อยครับ ได้เลย ร้อนๆ สดน้ำร้อนๆ เปรี้ยวๆ อร่อย ได้อะ ได้เลย ล่องคอดีครับ ดู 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 สดชื่นนะครับ กินเข้าไป มาลองเห็ดเผาะกันดู นี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ นี่ มันมีความกรุบกรุบกรุบอยู่ข้างในครับ แตกเปาะเปาะ อร่อยครับ กรึบกรึบกรึบดีมาก ไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ